Spoil ซีรีส์จีนเรื่องกับดักรักบอสตัวร้ายตอนที่ 31 นางเอกสงสัยว่าทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะนึกว่าคุณไปแล้วซะอีกเขาบอกว่าเลื่อนเที่ยวบินไปแล้วฉันสัญญากับเธอแล้วไงว่าเราจะฉลองด้วยกันนางเอกก็ดีใจมากแล้วเขาก็มอบสร้อยที่นางเอกเล็งให้เป็นของขวัญนางเอกเลยสงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงพระเอกก็บอกว่าฉันก็ติดสินบนฐานอิ่งไว้พอเธอส่งรูปมาให้ฉันก็ซื้อเลยแล้วก็ใส่ให้เธอก่อนจะไซคอทำเอานางเอกจักกะจี้รีบหนีเข้าห้องพระเอกก็คิดว่าจะแห้วซะแล้วแต่ที่ไหนได้เธอกลับวิ่งเข้าห้องเขาซะอย่างนั้นเช้าวันต่อมาพระเอกก็ออกไปแต่เช้าทิ้งหุ่นตัวแทนเอาไว้ให้ที่ฉันเตรียมเอาไว้สำหรับครบรอบ100วันชาวเน็ตบอกว่าฉันควรจะซื้อของหรูๆแต่ฉันคิดว่าตัวฉันเองมีค่ามากกว่าของหรูทั้งหมดตอนที่ฉันไม่อยู่ก็ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนเธอนะนางเอกก็บ่นว่าตาทึ่มก่อนจะไปถ่ายรูปหยิกแก้มส่งให้เขาเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขจากนั้นพระเอกก็โทรบอกฐานอิ่งให้ฝากดูแลนางเอกด้วยก่อนจะโทรไปหาทนายเหลียงให้เธอช่วยดูแลอีกคนตอนที่ผมไม่อยู่ผมหวังว่าคุณจะให้โอกาสเชิงเหยาได้ขัดเกลาทักษะบ้างเธอก็บ่นที่เขาห่วงแฟนเกินเบอร์ก่อนที่จะรับปากแล้วทำเป็นขอให้เขาซื้อลิฟต์กลับมาให้จากนั้นเธอก็คิดแผนการร้ายแกล้งนางเอกด้วยการมอบคดีหย่าร้างที่ลูกความสุดแสนจะเรื่องมากให้แล้วบอกว่าอยากฝึกความอดทนของเธอในเมื่อทุกคนรู้ความสัมพันธ์ของเธอกับเชียนเหิงแล้วถ้าฉันให้เธอทำคดีใหญ่คนเดียวหลังเข้าทีมมาทันทีคนอื่นจะไม่เชื่อมั่นในความสามารถของเธอแต่ที่ผ่านมาเธอทำได้ดีมากฉันมีคดีหย่าร้างอยู่ในมือจำนวนเงินไม่มากประมาณ5ล้านแต่ลูกความเป็นคนแก่ในท้องถิ่นถ้าหากเธอทำคดีผู้สูงอายุได้ดีเธอจะได้ธงง่ายๆเลยนางเอกก็ยอมตกลงจากนั้นนางเอกก็ไปหาลูกความที่ชื่อนาอูขี้งกเก็บเงินทุกเม็ดเบิกค่าอาหารทุกอย่างจากบริษัทและยังขอลดค่าว่าความอีกแต่นางเอกก็ยังอดทนแล้วแย้งว่าฉันตัดสินใจเรื่องนั้นเองไม่ได้ค่ะอีกอย่างค่าทนายของคุณก็น้อยที่สุดในบรรดาคดีหย่าร้างทั้งหมดของเราแล้วเธอก็ยังอ้อนไม่หยุดจนนางเอกแทบจะหมดแรงฐานอิ่งก็เป็นห่วงนางเอกรู้ทันทีว่าพระเอกให้พี่มาดูแลเธอไม่นึกเลยนะว่าจะมีวันนี้วันที่พี่ยอมก้มหัวเพื่อผู้ชายเธอก็แย้งว่าฉันต้องอุทิศตัวเพื่อความสัมพันธ์แล้วเธอล่ะเธอทิ้งคดีทัสเงินสูงๆตั้งหลายคดีเพื่อมาทำคดีหย่าของยายแก่คนนึงหรอถ้าทนายเฉียนรู้เข้าคงจะโกรธตายนางเอกก็บอกว่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกฟังพระเอกกำลังประชุมงานกับลูกค้าชาวต่างชาติลูกค้าพอใจเขามากจากนั้นเขาก็วิดีโอคอลมาหานางเอกเธอพูดเสมอว่าอยากชมวิวที่ต่างประเทศแต่ก็ไม่มีโอกาสเลยใช่ไหมดูนี่สิเพื่อนร่วมงานฉันที่นี่บอกว่าวิวที่ฝรั่งเศสตอนใต้สวยมากฉันก็เลยมาดูนางเอกสะพรึงมากคุณไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่หรอขับรถไปถึงฝรั่งเศสตอนใต้เลยเหรอเลิกงานแล้วทำไมไม่พักผ่อนล่ะคะพระเอกก็บอกว่าคดีของเราจบเร็วน่ะฉันบอกแล้วว่าเวลาทั้งหมดของฉันฉันยกให้เธอทั้งหมดยกเว้นเวลาทำงานเล่นเอานางเอกใจฟู วันต่อมานางเอกก็รวบรวมเอกสารไปส่งทนายเหลียงจนรุ่นพี่ชื่นชมนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรายการหลักฐานที่ละเอียดขนาดนี้ไม่แปลกเลยล่ะที่พระเอกชื่นชมเธอแค่นั้นยังไม่พอพระเอกยังโทรมาชื่นชมเธออีกเล่นเอาทนายเหลียงหมั่นไส้ก็แค่นักศึกษากฎหมายธรรมดาไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจะมาพิเศษอะไรกันนักกันหนาแล้วเอาสัญญาเงินกู้ที่นางเอกต้องใช้ว่าความไปทำเอานางเอกตกใจมากที่เอกสารสำคัญหายคุณอู่ยิ่งหัวร้อนด่าเธอเป็นชุดเธอเป็นทนายแบบไหนกันแค่หน้าตาสวยแล้วยังไงทำงานไม่ได้เรื่องนางเอกก็ให้ใจเย็นก่อนฉันช่วยคุณเอาเงินคืนมาได้ถึงจะไม่มีสัญญาต้นฉบับก็ตามแต่เธอก็ยังไม่เชื่อใจนางเอกนางเอกเลยร่างสัญญาขึ้นมาใหม่แล้วรับปากว่าถ้าคุณเสียเงิน100,000 หยวนเพราะเรื่องนี้ฉันจะเป็นคนชดใช้ให้คุณเองแต่พอขึ้นศาลเธอก็ขาดเอกสารตัวจริงจนฝั่งตรงข้ามยืนการว่าไม่ได้ยืมเงินเล่นเอาคุณอูหัวร้อนเข้าไปต่อว่าสามีเก่าเป็นชุดก่อนจะถูกลากตัวออกไปส่วนนางเอกก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมตอนทนายหลี่เห็นก็อดสงสารนางเอกไม่ได้โชคร้ายที่ได้ลูกความแบบนี้ฝั่งคุณอูก็โทษนางเอกไม่หยุดก่อนจะตัดสินใจยอมไปขึ้นศาลต่อแล้วนางเอกก็เอาสำเนาต้นฉบับสัญญาให้ศาลพิจารณาพร้อมกับบันทึกธุรกรรมจากธนาคารของโจทก์บันทึกเวลาจำนวนเงินและผู้รับทุกอย่างล้วนตรงกับข้อมูลในสำเนาสัญญากู้ยืมในที่สุดนางเอกก็ชนะคดีทนายหลี่ถึงกับชื่นชมที่เธอแก้ปัญหาได้เก่งแล้วชวนมาทำงานด้วยกันฉันไม่เหมือนเชียนเหิงฉันว่าคดีนี้เธอทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยทั้งสติดีและใจเย็นต่อไปในอนาคตจะต้องรุ่งแน่ถ้าเธอเบื่อเชียนเหิงเมื่อไหร่ก็มาอยู่กับจิ้นเฉิงแอนโคได้นะถึงเราจะหาเงินได้ไม่มากเท่าจวินเหิงแต่หุ้นส่วนก่อตั้งของเราเป็นมิตรกว่าแน่นอนนางเอกก็ยังไม่ยอมตกลงวันต่อมาที่บริษัทก็เกิดเรื่องคุณอูมาอาละวาดแถมยังปาไข่ใส่นางเอกที่ทำหลักฐานหายแล้วยังมีหน้ามาเก็บเงินค่าทนายอีกนางเอกก็กล่าวขอโทษที่ทำสัญญายืมเงินหายแต่เรื่องค่าทนายยังไงก็ต้องคิดค่ะแต่แล้วทนายเหลียงก็เดินสวยๆเข้ามาแสดงความรับผิดชอบเพื่อแสดงความจริงใจของเราค่าทนายของคุณฉันจะจ่ายให้เองแต่ดันทิ้งระเบิดเอาไว้ว่าสาวน้อยคนนี้เป็นแฟนของหุ้นส่วนผู้ก่อตั้งของเราให้โอกาสเธอได้เติบโตเถอะนะคะเธอเลยด่านางเอกว่าที่แท้ก็มีคนได้ตำแหน่งเพราะพึ่งบารมีของแฟนนี่เองคงอยากจะไต่เต้าทางลัดมีหน้าละมาตรฐานถึงได้ต่ำแบบนี้ก่อนจะสะบัดหน้าหนีไปนางเอกถูกคนประนามแล้วไม่เห็นด้วยที่ทนายเหลียงทำแบบนี้เราทำงานด้วยสัญญาพันธะข้อกฎหมายและหลักการไม่ควรจะถอยให้ใครแค่คนคนนั้นก่อความวุ่นวายเธอก็มาด่านางเอกที่ทำเอกสารต้นฉบับหายทำให้เรื่องมันวุ่นวายแล้วทนายอูก็พานางเอกไปพักจนถูกต่อว่าว่าให้ท้ายนางเอกไปอีกแล้วเขาก็ไปเคลียร์กับทนายเหลียงเล่ากับเขาสัมผัสได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะเธอจวินเหิงไม่เคยยกเว้นค่าทนายให้ใครการที่เธอทำแบบนั้นเท่ากับประกาศให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นความผิดของเชิงเหยาในฐานะหุ้นส่วนผู้ก่อตั้งฉันไม่ยอมให้บริษัทของเรามาสร้างบรรทัดฐานแบบนี้และฉันจะไม่ยอมให้คนอื่นๆมาเข้าใจเพื่อนร่วมงานผิดๆฉันกับเชียนเหิงเห็นความสามารถของเธอถึงได้รับเธอเข้ามาฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันเสียใจกับการตัดสินใจเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเธอนะฝั่งนางเอกก็ทนไม่ไหวขอไปลาออกเพื่อชดใช้ความผิด